สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับตูมตามนะครับ Ford RMA นะฮะวันนี้เราอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของงาน Ford Fan Festival ครั้งที่ 2 ที่สนามสปีดเวย์ปทุมธานี ตอนนี้ครับเราอยู่กันในบรรยากาศของสนามแข่ง drag หรือว่ารถทางตรงนะ ตรงนี้ก็จะเป็นรถที่กำลังจะออกตัวนะฮะแล้วก็ตรงแถวนี้ที่เราเห็นทั้งหมดฮะเป็นรถที่ต้องการจะลงสนามทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ต้องบอกเลยครับว่าสุดยอดมากๆวันนี้ครับกับบรรยากาศนะครับ Ford Fan Festival ครั้งที่ 2 ครับ
They didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, they say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure.
คลึกครื้นมากๆ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบงานกัน
And they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body.
เอาละครับสำหรับบูธแรกที่เราจะต้องมานั่นก็คือบูธกิจกรรมของ Ford RMA ครับที่วันนี้เรามาจัดกันที่สนามสปีดเวย์ปทุมธานีนะฮะสำหรับนะฮะท่านใดที่มาที่งานของเราในวันนี้นะครับที่จัดขึ้นนะเราจะมีของสำหรับนะฮะลูกค้าคนพิเศษของเรานะครับอันดับแรกเลยก็เป็นป๊อปคอร์นนะเรามีแจกให้เลยมีน้ำดื่มมีกระบอกน้ำมีเสื้อ RMA Next Gen นะครับนะแล้วก็โอ้โหนะฮะมีหมวกนะต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ในบรรยากาศค่อนข้างคึกคักมากๆ และที่สำคัญวันนี้เรามีรถมาโชว์ทั้งหมด 2 รุ่นครับ นั่นก็คือ Ford Everest นะครับไทเทเนียมขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็เจ้าตัวนี้เลยครับ สีสันโดดเด่นมากๆครับสำหรับงานนี้นะฮะต้องบอกเลยครับว่าเป็น Ford Ranger Raptor Diesel 2.0 Bi Turbo ครับตัวนี้นะมาพร้อมโปรโมชั่นเด็ดๆนะฮะกับทีมขายของเราที่มาบริการกันถึงที่ที่สนามสปีดเวย์วันนี้อ่ะโอเค ฝากบูธไว้แล้วเดี๋ยวเราไปบูธต่อไปกัน โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้ฮะเราอยู่ท่ามกลางบรรยากาศรถที่มาจอดโชว์ในวันนี้ด้วยที่สนามสปีดเวย์เนาะก็ต้องบอกเลยครับว่าคันแรกที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับเป็นฮะรถที่เป็นผู้สนับสนุนเลยครับโดยตรงนั่นก็คือ Ford RMA ในเรื่องของการ service และอะไรต่างๆ นั่นก็คือเจ้า Raptor Diesel 2.0 คันนี้ครับ
ไฟว่ะพร้อมแล้วลุยครับ
ไปแข่งมาทุกสนามแล้วนะครับทั้งในประเทศต่างประเทศ
โอ้โหดูเสียง เป็นไงระบบสปีดของเกมเนชิต
ต้องบอกเลยครับว่า วันนี้ตัวเป็นๆมาจัดโชว์ตรงนี้
แรปเตอร์สุดยอดครับ จะเลขโอ้
นะครับดูตรงบริเวณด้านในได้เลยครับสามารถเปิดดูได้เลย อันนี้เป็นรถแข่งที่ไม่ได้ดัดแปลงเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าจะใส่พวก
876 ครับ นิดเดียวครับ นิดเดียว ครับ
crash bar
เรียงไม่ได้ตังค์ครับนะต้องเลขเบิ้ลและเลขตองเท่านั้น
ใส่เบาะที่นั่งใส่นะครับพวก navigator หรือว่าอะไรต่างๆภายใน เป็นของจริงตัวจริงคันจริงจอดอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็คันนี้อีกหนึ่งคันก็มาจอดโชว์ที่สำคัญนะเราจะมีการตกแต่งรถสไตล์ประเภทต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้กันเลยดีกว่าครับไป
นะครับก็จะมีทีมงานมาแชลนะครับ คนเดียว
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้ารถยนต์ Ford Ranger คันนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าดังมากๆใน TikTok ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเจ้าของรถก่อนนะครับสวัสดีครับโอเคเดี๋ยวสัมภาษณ์สักนิดนึงแล้วกันว่าวันนี้มาที่งานสปีดเวย์เนี่ยเราเอารถมาโชว์เนี่ยนะครับคันนี้เขาเรียกว่าแต่งสไตล์ไหนโหเห็นโหลดต่ำมากๆ
ตัวนี้เป็น street American ครับ
อ๋อเป็น street American
ใช่ครับ
นะฮะคันนี้นี่ใช้เวลาแต่งนานไหม
เวลาแต่งนานไหมคันนี้ 2-3 เดือนครับ
อันนี้
ประมาณ 2-3 เดือนนะฮะเครื่องยนต์อะไรได้ทำได้ป่ะเรา
เดิมครับผม
อ๋อเป็นเครื่องยนต์เดิมนะแต่ว่าคือแบบแต่งออกมาเป็นสไตล์ street American นะฮะตอนนี้คือแต่งเสร็จหมดแล้วยังเนี่ยที่มาโชว์วันนี้
ก็เหลือข้างหน้านิดเดียว
อ๋อเหลือข้างในนิดเดียวนะฮะเมื่อกี้เห็นไปลองวิ่งมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยขับเต่าครับ
<laughs> คือเหมือนขับเล่นใช่ไหมโอเคนะครับก็วันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าเรามาเห็นรถคันจริงแล้วนะครับต้องบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคันนี้ใช้เงินแต่งไปเยอะไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมไม่เท่าไหร่ครับนะไม่เท่าไหร่แต่ก็น่าจะหลายตังค์อยู่นะฮะอ่ะเดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกใช้รถยนต์ฟอร์ด
ผมมองว่ามันสวยครับ แล้วมันไม่เหมือนรุ่นอื่นในตลาดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ชอบทรงด้วย
อ๋ อชอบทรงเขาด้วยแล้วก็เลยเป็นแรงบันดาลใจเลยรถอเมริกันเลยแต่งเป็น street อเมริกันโอ้โหเนี่ยเป็นไงสุดยอดมากๆเลยงั้นเดี๋ยวนิดนึงครับขอ3คำให้กับ Ford RMA สักนิดนึงครับผม
มันโคตรเท่ฮะ
มันโคตรเท่ว่ะโอเคขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
One ringtone, I'm the reason people texting 'cause they blowing up your phone. I don't think
ครับแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งคันนะครับต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหแบบโดดเด่นมากเห็นมาแต่ไกลเลยก็เลยอยากเข้ามาสัมภาษณ์สักนิดนึงนะครับสวัสดีครับพี่ ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ผมหนึ่งครับหนึ่งจาก บริษัทไอรอนแมนโฟร์วีลไดประเทศไทยครับ
อ๋อโอเคพี่วันนี้ผมเห็นรถพี่แบบโดดเด่นมากเลยอันนี้คือคันนี้แต่งอะไรไปบ้างครับพี่
คันนี้แต่งอะไรบ้างก็เริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลยคือช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเปลี่ยน โช้คสปริงปีกนกแหนบ ระบบ ball joint ทุกอย่างเลยเป็นของไอรอนแมนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของงานป้องกันก็คือพวกกันชนเหล็กนะครับ บันไดข้างกันชนหลังอะไรพวกนี้ก็เป็นของเราทั้งหมดเลยเช่นกัน
อ๋อครับพี่แล้ว ตรงเนี้ยเนี่ยผมมองมาแล้วคือเหมือนรถเหมือนเป็นฐานบัญชาการ <laughs> นะมีอะไรบ้างพี่ตรงเนี้ยคืออุปกรณ์ที่ต้องใช้นี่คือใช้ได้จริงทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช้ทั้งหมดครับ จริงๆ แนวนี้นะครับทาง ที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาจะเรียกว่ารถแนว overland นะครับ overland คือเป็นรถที่สามารถท่องเที่ยวได้ในระยะยาวนะครับ ก็คือสามารถมีระบบไฟฟ้านะครับ มีเต็นท์นอน มีระบบน้ำนะครับ สามารถอาบน้ำล้างหน้าได้ มีตู้เย็นนะครับ มีระบบโซเลตจัดเก็บนะครับ พวกนี้ครับจะเป็นสิ่งจำเป็นทั้งหมดเลยนะครับ
อ๋อก็คือเป็นการแต่งสไตล์ overland
ใช่
ซึ่งออสเตรเลียนิยมมากใช่ไหมพี่โอ้โหผมเห็นมีอันนี้คือโซลาร์เซลล์ใช่ไหมพี่ที่อยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่ครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับให้พลังงานเพราะว่า
โอ้โหสุดยอด
รถคันนี้ครับจะเป็นรถที่ผมใช้งานอยู่ประจำนะครับ และก็ ในส่วนตัวผมเนี่ยจะทำหน้าที่เป็น งานมีเดียนะครับและทีเนี้ยมันก็เลยต้องแบบมีการออกไปเก็บงานข้างนอกนะครับมีระบบจ่ายไฟฟ้าเพื่อชาร์จอุปกรณ์กล้องชาร์จโดรนชาร์จอะไรให้พวกเราครบทุกอย่างเลย
อืม ครับพี่ อ๋อมันก็ต้องครบครันหน่อยใช่ไหมพี่คันนี้นะฮะโอ้โหนะฮะก็ต้องบอกเลยครับว่าดูอุปกรณ์พี่เขานะมีทั้งโดรนนะฮะมีทั้งกล้องมีทั้งแบบอุปกรณ์ไฟฟ้าข้างในครบหมดเลย นี่เดี๋ยวพี่เขาพาดูมาดูสักนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้ก็เป็นลิ้นชักนะครับ ยาว1.30 เมตรนะครับเป็น2ช่องนะครับ
อ๋อ
มี2ช่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้เย็นครับ
ผมมีตู้เย็นด้วย
ใช่
โอ้โหสุดยอด
นะฮะ
ครับ
ตู้เย็นเย็นเย็นจริงๆครับ ไม่ใช่ตู้แช่นะครับ
โอ้เย็นเย็นมากเลยนะฮะดูนะ <laughs> เย็นมากๆ <laughs> นะฮะโอ้โหเย็นจริงๆเย็นจริงๆนะครับผม นะฮะอันนี้พี่แบบเคยนอนบนรถไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ จริงๆเราเพิ่งกลับมาจากลาวใต้เราไปลาวใต้มาเพิ่งกลับมา
อ๋อ อ๋อไปทริปลาวใต้มานะฮะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นระบบจัดการไฟฟ้าครับ
โอ้นี่ฮะ ดูเลยฮะคุณผู้ชมครับดูฮะระบบจัดการไฟฟ้า
ครับผมก็
คือครบครันแหละ
ใช่ใช่ครับ คือใช้งานได้จริงทั้งหมดเลย
มีตัวเก็บไฟอะไรหมดทุกอย่าง
ใช่ครับแบตเตอร
โอ้สุดยอดี่
ก็จะฝังอยู่ข้างใน
อ๋อ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับโอ้โหขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับอันนี้ผมสอบถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงเดี๋ยวเชิญด้านนี้สักนิดนึงครับพี่ อยากจะถามพี่ว่า ทำไมถึงเลือกใช้รถยนต์ฟอร์ดพี่
ทำไมถึงเลือกใช้รถยนต์ฟอร์ดเพราะว่า ผมว่าเรื่องหนึ่งเลยคือเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็สมรรถนะของระบบ 4x4 นะครับ คือขึ้นชื่ออยู่แล้ว แล้วก็ ข้อที่2นะครับก็คือขาดไม่ได้เลย ไม่แพ้ข้อ1ก็คือเรื่องหน้าตา
อ่า
นะครับ เรื่องหน้าตาของ Ford เนี่ยไม่ว่าจะออกมากี่ gen กี่ gen นะครับ ผมแบบชอบมาคือผมเป็นคนชอบรถตั้งแต่เด็ก
ครับ
แล้วผมเป็นคนจำรูปลักษณ์ของ Ford ได้
อ๋อ
ก็คือจะเห็น Ford เขามีพัฒนาการมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าผมเริ่มชอบจริงๆ ก็คือรุ่น Duratorq
อ๋อ
เป็นต้นมา
ครับผม
ครับผมเริ่มใช้ได้ใช้งานจริงนะครับ
อ๋อก็เลยประทับใจตั้งแต่นั้นมาเลยนะครับก็รักเขามาหลงรักมานานก็เลยจัดมาครอบครองซะ
ใช่
นะครับอ่ะโอเคสุดท้ายแล้วครับพี่ขอ3คำครับให้กับ Ford RMA ครับพี่ขอ3คำ
สามคำใช่ไหมครับ แกร่งแข็งแรงครับ
แก่งแข็งแรงนะครับโอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
Growing up in Cali, yeah, you know I love the weather. Limelight.
เอาละครับตอนนี้ก็อยู่กับบรรยากาศของนะครับแก๊งเจ้าสนามเลยสับเด้งนะฮะโหกลุ่มนี้ดังอยู่แล้วใครก็น่าจะรู้จักและสับเด้งนะครับนี่ฮะกลุ่มแก๊งของ Ford ครับสับเด้งโอ้โหแต่ละคันเมื่อกี้ลงสนามไปแล้วผมต้องบอกเลยครับว่าจัดจ้านนะครับโอ้โหทั้งแบบรูปร่างการแต่งที่เป็นเอกลักษณ์เสียงโอ้โหแล้วก็การคำราม burn ยางโอ้โหมันได้ทุกอารมณ์จริงๆนะเดี๋ยวเราลองไปดูรถเขาสักนิดนึงนะเดี๋ยวลองเดินเดินบุกไปสักนิดนึง นะฮะ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันครับวันนี้ผมเห็นละเห็นไปลองสนามน่าจะเป็น คันแรกๆเลยของกลุ่มวันนี้นะก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นFord Next Gen นะครับที่แต่งแบบเต็มระบบเลยจริงๆวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อต้นครับผม
คุณต้นมาจากที่ไหนเอ่ย
ลำลูกกาครับของหก
อ๋อมาจากคลอง6 ลำลูกกา
โอ้ยทำไมงานมันกว้างยังว่าเดินไม่จบสักที
คันนี้เป็น Ranger XL ใช่ไหมฮะเป็น XL แล้วแต่งเป็น Wildtrak เดี๋ยว
นี่เขาจัดกันที่แบบพื้นที่กี่ไร่กันวะเนี่ยฮะ อ่ะเนาะ
หน้า Wildtrak ครับ
ไปทางนู้นกันสักหน่อยดีกว่า
อ๋อโอเคคันนี้เนี่ยทำอะไรไปบ้าง
ไอ้อะไรนะ Gymkhana โอ้โหนะฮะเดี๋ยวลองไปดูสักนิดนึงว่าเป็นยังไงกันบ้าง
เริ่มแรกก็แปลงหน้าเป็น Wildtrak เปลี่ยนไฟเป็นของ ALT เปลี่ยนไฟท้ายนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนล้อจัดทรงทั่วไปแล้วก็ใส่เบรกใช่ครับก็ประมาณนี้ทำไม่เยอะ
อ๋อแล้วเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ตอนนี้ต้องบอกว่าของ Next Gen มันทำอะไรไม่ได้เยอะมันก็ทำได้แค่ใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็เป็นกล่องดารางให้น้ำมันมันฉีดเยอะขึ้นแค่นั้นเอง
อ๋อแต่ก็แรงอยู่เหมือนกันนะ
ก็แรงกว่าเดิม ใช้ได้เลยครับพี่
<laughs> โอเคนะครับ รถยนต์คันนี้เราใช้มาถึงปียังเอ่ย
ปีหนึ่งเมื่อวันที่30พฤศจิกา
อ๋อเพิ่งจะผ่านมาเร็วๆนี้นะครับนะฮะทำไมถึงเลือกใช้รถยนต์ฟอร์ดฮะ
ต้องบอกว่าบ้านผมมาเขาใช้โตต้าเยอะแล้วเนี้ยผมเห็นฟอร์ดตัวเนี้ยมันสวย
ครับ
แล้วภายในมันโอเค แล้วไปทดลองขับรู้สึกว่าช่วงล่างมันดี
ชอบเลย
ชอบเลยก็เลยจัดใจซื้อเลย
โอ้นะครับคันนี้นะฮะก็ต้องบอกเมื่อกี้ทำเวลาดีมากเลยนะครับ10 วิได้ไหมเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้มองเลยครับ
ผมเมื่อกี้แอบมองอยู่ประมาณ10 วินะแรงอยู่นะโอเคนะครับขอ3คำให้กับ Ford RMA ครับสักนิดหนึ่ง
ได้ครับผมแรงถึกทนครับ
โอ้โหแรงถึกทนนะครับนะแต่เจ้าของอึดถึกทนนะ <laughs> โอเคขอบคุณคุณต้นมากๆนะครับขอบคุณครับ
Everybody wanna look, but nobody wanna play. Stealing eyes like a crook while I put it on display. I don't do it by the book, no, I do my own thing.
30%
That's why every single hook got 'em singing like me. And I ain't in any rush, 'cause I'm finally getting paid.
ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสนามทดสอบนะครับด่านจิมคาน่านะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าสนามนี้มันสุดยอดมากๆนะฮะที่นะต้องทดสอบความสามารถแล้วก็สมรรถนะรถอย่างแท้จริงแต่ที่สำคัญครับนะอยู่ที่ความสามารถของผู้ขับขี่ด้วยเพราะว่าอะไรครับหนึ่งจะมีการจับเวลาแล้วก็มีการแข่งขันกันด้วยนะซึ่งใครมาร่วมงานวันนี้ไม่จำเป็นเฉพาะที่แบบเป็น professional หรือว่าเป็นนักแข่งนะครับใครก็ได้ที่มาลงทะเบียนตรงบริเวณนี้สามารถจะทดลองขับแบบ gymkhana ได้เป็นการเก็บคะแนนและจับเวลานะครับวันนี้ครับนะผมนะฮะมาทดสอบแล้วนะครับสรุปแล้วคือไม่ได้ขับครับกลัวนะครับปอดแหกนะครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดทำไม เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับรถแข่งนะครับของทีม
สวยทุกลำครับ
Ford Thailand ต้องบอกเลยครับว่า
โดยเฉพาะสาวๆฟอร์ดนี่สวยทุกคนนะ
เป็นรถแข่งคันจริงๆตัวเป็นๆวันนี้มาให้ดูในงานเลยครับของทีม Ford Performance Thailand นะครับนะมีอยู่2คันด้วยกันนะฮะวันนี้
และฝากด้วยนะครับสำหรับนะครับบูธฟอร์ดนะครับ RMA
นะก็จะมีคันนี้ 1 คันนะแล้วก็คันนี้อีก1คัน
นะครับ
ก็ต้องบอกเลยครับว่า
ใครสนใจนะครับไป add ไลน์ได้ท่านก็จะได้ป๊อปคอร์นฟรี
หาดูได้ยากจริงเพราะว่าปกตินะฮะรถเหล่านี้จะอยู่แค่เพียงในสนามแข่งเท่านั้น
1 กล่อง แล้วก็จะได้บัตรส่วนลดนะครับในการ service รถของท่าน
นะฮะแต่วันนี้เรามาดูคันจริงเลยลองดูด้านในฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ โอเค
400 บาท
นี่ฮะ
แจกง่ายๆแบบนี้ครับ
นี่คือรถแข่งตัวเป็นๆนะครับ วันนี้มาให้เราดูเลยนะที่สนามสปีดเวย์ปทุมธานีสำหรับงาน Ford Fan Festival ครั้งที่ 2 นะครับ นะฮะ ทั้งสองคันนี้น้องนะฮะต้องบอกเลยฮะหาโอกาสที่จะสัมผัสได้อย่างใกล้ชิดแบบนี้ ยากมากนะครับนะต้องบอกเลยครับใครมางานนี้คุ้มค่าจริงๆเอาเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นต่อกันดีกว่าครับ
Your girlfriend, 'cause all the guys want you tonight. Yeah, they say she's too hot. They
งาน RMA ขึ้นมาแจกของรางวัล
นะครับ เดี๋ยวผมประกาศทีเดียว 3 คนนะครับ
ผมจะขอเน้นในการซ้อมนะครับ เพราะว่าการซ้อมก็สำคัญมากเลยนะครับ เพื่อเซตรถแล้วก็เซตเราเองด้วยนะครับ เราก็ต้องลงสนามแล้วก็ดูว่าเราต้องเบรกตรงไหนต้องเข้าโค้งยังไงอะไรแบบไหนทุกอย่างเลยนะครับ มันก็จะละเอียดมาก แต่ว่าเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยครับความท้าทาย
She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.